ยังไงกระบองแยกไปทุกคนเคมา ไหลหรือเปล่าท่านผู้ชมวายมาจังหวะนี้สวยๆไป อ้าววายมาอีกครับผมโอ้โหช็อตนี้สี่ร้อยเก้าสิบสองบาทครับผมกระบองมาสองช่องครับผม ยังไง น้ำเต้ามาสี่สิบบาทครับท่านผู้ชมโอเค big win โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม Monkey King นั่นเองนะเป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นั่นเองนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าในระบบเลยนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเกมใหม่ของค่าย พี จี นั่นเองนะทุกคน เกมนี้นะครับก็จะมี เงิน demo ให้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ bet เขาให้มาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยแล้วกันขั้นต่ำเขาให้มาที่ ศูนย์จุดยี่สิบ สตางค์นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเองครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวเราไปดูรายจ่ายต่อเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับของเกมนี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูป scatter ของเกมนี้นะท่านผู้ชมกระบองก็จะเป็นเอ่อแบบ ยังไงอ่ะ มันจะมันจะแบบเพิ่มแถวให้เรานะแถวหนึ่งนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับสัญลักษณ์ Y ก็จะเป็นรูปงอโค้งนั่นเองนะครับผม แล้วก็รายจ่ายต่างๆนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบรูปกระบองนะครับเวลามันได้มานะมันก็จะเพิ่มแถวให้เราไปแถวหนึ่งนะท่านผู้ชม scatter เกมนี้สามตัวเข้า free game นั่นเองนะครับผมแปดรอบของ free spin นะครับผม อ่าก็จะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมมาดูกันว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะครับใน bet ยี่สิบ บาทเองครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นโหมด demo นะท่านผู้ชมไม่ใช่เงินจริงนะครับผม มายังไง อุ๊ยยังไงจะเข้า free game เลยหรือเปล่าท่านผู้ชม one mode แล้วนะครับตอนนี้ ยังไงครับเพื่อน เอ้ย โอ้โหพลาดนิดเดียวขาดแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผม อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยละกันนะครับผม มามาแล้วสามบาทวะเฮ้ย ไม่รู้ว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะครับถ้าเข้าระบบไปแล้วนะครับผมต้องมาดูกันนะครับอีกทีนะทุกคน โอ้โหผมเบื่อเวลาเล่นโหมด demo นะทุกคนโหมดไอ้อันนั้นมันจะขึ้นมาให้เรานะทุกคนนี่เป็นไงเราเพิ่มแถวไปดิเพื่อนยังไงยี่สิบบาทครับผม เกมนี้นะมันก็จะมีตัวคูณใน free game นั่นเองนะครับแต่ว่า ด้านนอกมันจะไม่มีนะทุกคน มายังไงจะแตกให้กูหรือเปล่า กระบองมา แยกแถวไปคิวมาทุกคน สวย โอ้โหไม่ต่อนะครับผม โอเคไม่เป็นไร ปั่นไปเรื่อยก่อนแล้วกันทุกคน แม่งหมดดิโมมันชอบขึ้นว่ะ เฮ้ยยังไงวันหมดแล้วทุกคน วันหมดแล้วครับผม อือหือ scatter น่าจะเข้ายากน่าดู แล้วก็ปั่นไปครับทุกคน โอเค วายมาจังหวะนี้ สิบเอ็ด บาทครับท่านผู้ชม อือหือ ไม่ต่อนะครับผม มา โอ้โห ลายมันเด้งบ่อยจังวะ เย็ดเค มา เอ้ยยังไงวันโหมดอีกแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมยังไง อือหือ สามรอบแล้วนะมึง มากระบอกมาแยกไป สวยเคด้วย สิบห้าบาทครับผม อุ้ยวายมาจังหวะนี้ ได้หรือเปล่าท่านผู้ชม สวยอีกสามสิบห้าครับผม อ้าววายมาอีกจังหวะนี้ สวยๆไปดิ สี่สิบห้าบาทครับผม โอ้โห ได้มาทั้งหมด เก้าสิบห้าบาทนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคอมโบที่สวยที่สุดแล้วนะฮะ <laughs> มา ปั่นเล่นๆไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่เงินจริงนะฮะ มา โอ้โห ขึ้นบ่อยจังวะ มายังไงเพื่อน วันนี้กูจะเข้าฟรีเกมหรือเปล่า คิวมา สวยไหลหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เค เคมา เคมาสี่สิบ โอ้โห ไม่มีคอมโบเลยว่ะทุกคน มากระบอกมาแล้ว ยังไงสิบมาเพื่อนต่อหรือเปล่าครับผม โอเค สองคอมโบเองวะสี่สิบหกบาท อือหือ เอาหน่อยดิวะ เฮ้ย ฟรีเกมเขาโคตรยากเลยเกมนี้ทุกคน เย็ดเคสี่นาทีไปแล้วว่ะ เหลือ เก้าพัน แล้วนะเพื่อน โอ้โห โอ้โห ลืมเปิดเสียงเกมนะท่านผู้ชม ต้องขออภัยด้วยละกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปใส่เพลงให้ละกันนะครับผม เออ มาดิทุกคน หดเทอร์โบไป ยังไง ได้อะไร สวย ดอกนี้มา สองร้อยเจ็ดสิบ ครับผม อือหือ ช็อตเดียวครับผม ไม่มีต่อให้ผมนะฮะ มา อุ๊ย โอ้โห scatter มาแค่สองตัวครับผม มา ถ้วยชามาอีก สามสิบ ครับผม กระบองมา แยกไป สวย เคด้วย เคด้วยครับผม กระบองมาอีกแถวครับผม สวยๆไปเลย บวกไปห้าบาทครับผม มาดิวายมาจังหวะนี้เบิ่มโอ้โห วายมาอีกนะครับแต่ไม่มีตัวจ่ายนั่นเองนะครับผม เฮ้ยปิดก่อน โหโหมด demo ขึ้นโคตรดีเลยวะ แยกไปเพื่อนยังไง A มาสวย อือหือวายมาจังหวะนี้สวยๆมาอีกแปดบาทครับผม โอเคจบไปที่สิบหกบาทนะครับผม เอา scatter มาสองเฉย เกมนี้นะทุกคนมันเป็นภาพที่สวยอะโคตรสวยเลยวะ โอเค มาอีกดิคิวโอ้โหจัดไปสวย มันไม่ต่อให้ผมนะทุกคน มาดิ โอ้โหดีโมขึ้นโคตรบ่อยวะขอโต้ไปแล้วกันทุกคน อือหือ โคตรเงียบทุกคน เงียบแบบนี้กูจะพูดแบบไหนวะเนี่ยเย็ดเค เออ โอเคยังไงท่านผู้ชม สิบห้าบาทวันโหมดครับผม scatter ลงมาหรือเปล่า ยังไงครับผมมามาไหมไม่มานะครับผมเอ้ามาเฉยมาตอนไหนมาเนี่ยเอ้ยอะไรวะ เอ้ย เอ้ยเกมบั๊กปะนี่ เอ้า scatter มาสามตัวแล้วนะครับผม เฮ้ยกูงงเย็ดเค โอ้ยังไงวันหมดไม่มาอีกแล้วยังไงยังมีลุ้นอยู่ครับผม โอ้โหเนี่ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนไอ้เหี้ยกูละงง เอ้า มันคืออีหยังวะ เฮ้ย มาทุกคนผมจะรอจนกว่า free game มันจะมานะครับผม ถ้าไม่มาไม่เป็นไรมีคลิปหน้าแน่นอนผมบอกเลย อี พี สองนะครับผม มา โอ้โห free game เกมนี้เข้ายากจริงนะครับทีแรกคิดว่าบวกกระทิง เข้ายากแล้วเกมนี้เข้ายากกว่าอีกนะทุกคน โอ้โห มาดิ ลายแม่งก็เด้งโคตรบ่อยโอ้โห กำ สามบาทเองเหรอเพื่อน อือหือโคตรเงียบเลย กระบอกมาเพื่อนยังไง เจมาสวย ไหลหรือเปล่า โอ้โห มันไม่ต่อนะทุกคน สิบมายังไง ยังไงครับผม แม่งไม่มาเลยว่ะ เข้านาทีไปแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยกูเล่นมาตั้งนานปีเกมก็ไม่เข้า โอ้โห ยังไงกระบองแยกไปทุกคนเคมา ไหลหรือเปล่าท่านผู้ชมวายมาจังหวะนี้สวยๆไป อ้าววายมาอีกครับผมโอ้โหช็อตนี้สี่ร้อยเก้าสิบสองบาทครับผมกระบองมาสองช่องครับผม ยังไง น้ำเต้ามาสี่สิบบาทครับท่านผู้ชมโอเค big win ไปครับผม โอ้โห โอ้โห กว่าจะมี combo โหดนะทุกคนนานจริงๆเก้านาทีไปเลยนะครับผม big win ไปนะทุกคนได้เท่าไหร่ครับผม ห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับผม มาไปกันต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับยังไงวันหมดจังหวะนี้มึงต้องมาแล้วแหละ scatter มึงต้องมาแล้วแหละ อีกแค่ตัวเดียวเพื่อน มึงจะเข้ายากไปไหนวะ มา scatter กู scatter แม่งไม่มาจริงว่ะ <laughs> โอ้โห กูชักจะไม่ไหวกับมึงละ โอ้โหแต่ถ้าเข้า free game มันจะเป็นหน้าตายังไงวะเนี่ย แต่มันก็ไม่มาให้เราสักทีนะทุกคน เฮ้ยทำไม scatter มันขึ้นมาให้วะ เอ้ยยังไงวะเนี่ย ยังไงครับเพื่อน คิวมา รอบนี้ไป ผ่านไปกระบองมายืดออกไปยังไงทุกคน มีอะไรลงมาหรือเปล่าโอ้โห เย็ดเค กระบองมาสวย สิบมาครับผม เจต่อครับผมมา อือหือสองคอมโบเองนะท่านผู้ชม อือหือทุกคนอยากเข้า free game อ่ะแม่งเนี่ยมันไม่มาให้สักทีนะทุกคนเอากระบองมาอีกครับผม ไหลมาอีกครับผม ไหลมาอีกครับผมสวย ไหลมาดอกนี้สองร้อยห้าบาทครับผม โอเคจบไปที่เท่าไหร่สามร้อยยี่สิบห้านะทุกคน อือหือ เกมนี้มันน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับผม เอ้ยยังไงวันโหมดรอบนี้กูขออะไรเพื่อน scatter กูโอ้โหไม่มาวะ กวาดไปสิบสองนาทีละ เย็ดเค เย็ดเค ยังไงวะเพื่อนๆ มันก็นานมาเกิน กระบองมาแยกไปเพื่อนเคด้วยไม่มา มายังไงครับผม
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping
โอ้
โ
โคตรเกลือเลยวะ มาผมจัดจนกว่าจะเข้าฟรีเกมแล้ววันนี้มาดิ โอ้โหทุกคน เย็ดแม่ ไม่มีอะไร โอ้โห เกลือมันก็เกลือเกินทุกคน มากระบองยืดไป ไม่มีตัวจ่ายอีกแล้วนะครับผม สิบสวย ยังไงครับท่านผู้ชมไม่ไหลอีกแล้วนะครับผม มาปั่นอีกสักสองสามรอบแล้วกัน ไม่เข้าไม่เป็นไรมี พี สองแน่นอนนะครับผม มาดี อ่ะโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนคลิปหน้านะครับ อี พี สอง ผมก็จะมารีวิวให้อีกครั้งแล้วกันเผื่อจะเข้าฟรีเกมนะทุกคนวันนี้ก็ว่าจะให้เข้าฟรีเกมมันก็ไม่เข้านะทุกคนเข้าโคตรยากเลยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm